ครับตอนนี้เราอยู่กับร้าน JSPRO นะครับผมวันนี้ติดตั้งนอกสถานที่นะครับฝาท้ายไฟฟ้า CHR นะครับผม เรามาติดตั้งนอกสถานที่ถึงที่ที่ลูกค้าสะดวกเลยนะครับตอนนี้ลูกค้าอยู่ที่ชลบุรีนะครับผม เรามาดูงานกันนะครับว่าการเก็บงานฝาท้ายเป็นอย่างไรนะครับผมตอนนี้ นี่ก็คือสวิตช์ด้านหน้าที่เราจะใส่ให้กับลูกค้านะครับผมนี่คือสวิตช์หน้าคนขับนะครับ สามารถใช้ได้ทั้งเปิดและปิดนะครับผม เวลาที่ไฟออโต้เนี่ยมัน on นะฮะเป็นไฟหรี่เนี่ย ไฟก็จะขึ้น ไฟก็จะติดเป็นสีน้ำเงินนะครับเนี่ยนี่น้ำเงินนะครับต้องมอง อย่างนี้หน่อยเพราะตอนนี้แดดแรงมากนะครับ on ปุ๊บกดเปิดเลย เปิดแล้ว นี่นะครับผมนี่คือการเก็บงานนะครับผม นี่คือการเก็บงานของทางร้านเรานะครับผม ปัญหาน้ำรั่วนะครับปัญหาน้ำรั่วสำหรับขับ CHR นะครับผมทางร้านเราไม่เคยเจอครับเนื่องจากการติดตั้งของทางร้านเนี่ย ระวังแล้วก็รอบคอบครับผมทุกอย่างเราต้อง พอดีนะครับผมกันน้ำได้ 100% นะครับผมนี่คือการเก็บงานครับและตัวนี้ก็คือ โอ้แสงอาจจะดวงอาทิตย์อาจจะแรงหน่อยนะครับ ตัวปิดจากด้านหลังครับกดเลย แดดแรงนิดนึง นิ่มเงียบนะครับผม แล้วก็สามารถเปิดจากรีโมทได้ กดรีโมท3ครั้งครับฝาท้ายเปิดทันทีนี่ smooth มากนะครับผม นี่และที่ขาดไม่ได้เลยนะครับคือเซ็นเซอร์เท้าเตะ อันนี้พร้อมระบบกันหนีบเลยนะครับผมนี่ นี่พร้อมระบบกันหนีบเลย นะครับผมหากท่านใดสนใจโปรโมชั่น ฝาท้ายไฟฟ้าและงานติดตั้งดีๆแบบนี้นะครับติดต่อเราได้ที่ JSPRO Fanpage หรือ ฝาท้าย P2M Auto Shop นะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ